กบเราเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้ากบมาลง นี่ค่ะ ทำเสร็จแล้วสองคนกับลูกสาวเมื่อกี้ผูกเสร็จเรียบร้อย นี่ฟักเราดูดิ <laughs> เมื่อวานเก็บ พันธุ์มะระไว้แล้วค่ะ สุกลูกใหญ่เบ้อเร่อ นี่ค่ะ นี่ ภูมิใจนำเสนอเลยค่ะ งามค่ะ ติดทุกลูกเลยค่ะ มีบางลูกที่ไม่ติด ฟักเขียวก็โอเคค่ะ มีลูกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ มีลูกอยู่ โอเคเลย